สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่องหยกดรัมเมอร์มิวสิกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของจาก ลาซาด้า นะครับ ขาจับคาเบลครับ
ขาจับคาเบลไหน อ๋อขาจับคาเบลเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับหยกๆเลยไหมครับราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ
ร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนดูการ การแพ็คสินค้าของทางร้านมาหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวลองหมุนหมุนให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ เป็นไงครับกล่อง การจัดส่งดีไหมครับ
ดีครับ
แพ็คมาดีมากเลยครับไม่มีความเสียหายเลยนะครับจากภายนอกครับ โอเค
เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ
ครับ เราไปดูภายในกันเลยไหมครับ
ครับ
อันนี้ที่สั่งมาเป็นอะไรนะครับขาจับ
ขาจับคาเบลครับ
คาเบล โอเควันนี้เรามารีวิวกัน ในห้อง ตีกลองเลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้มีที่เก็บเสียงเลยนะครับ ก็คือจะเป็นปูนดิบๆเลยนะครับ คือ รอให้ sub สัก หนึ่งล้านก่อนใช่ไหมลูก หนึ่งล้านครับ มี subscribe ตั้งหนึ่งล้านนะครับเรา
นี่ครับ
<laughs> น่าจะมีงบที่ที่จะ ทำที่เก็บเสียงนะครับ โอเคไหน มาแล้ว ผมการการการแพ็คของเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทางร้านแพ็คมานะครับ
นี่ครับ เป็นขาจับคาเบล
ขาจับคาเบลนะครับตัวนี้ เป็นขาจับธรรมดาครับไม่ไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะครับ มีแล้ว ขาจับคาเบลแล้วแล้วคาเบล หยกไปไหนครับ
เบล อยู่บนห้องครับ
อยู่บนอยู่ชั้นอยู่ข้างบนนะเอาไปตีเล่นอยู่ข้างบนลืมเอาลงมาเดี๋ยวต้องต้องไปเอาลงมาก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราหยกวิ่งขึ้นไปเอาคาเบลขึ้นมาครับจากชั้นบนนะครับอันนี้เราจะมาลอง ประกอบดูเลยนะครับ
ลองเอามาใส่
ครับลองประกอบเข้าไปเลยครับ ขาจับคาเบลตัวนี้ขนาดกระทัดรัดเลยนะครับกระทัดรัดไหมลูก
ครับ
กระทัดรัดเลยนะไม่ไม่เกะกะนะครับพอดีนะครับนี่ถ้าไม่เห็นของจริงนี่ก็คือแบบพอดีเลยนะครับไม่ยาวครับ ครับตอนแรกก็นี่ครับ จับเข้าไปกับอะไรนะลูกไหนลองบอกท่านผู้ชมหน่อย
ตรงเนี่ยครับ
ดัมครับขอบของดัมครับ
ดำ
ขันพอพอดีนะครับไม่ถึงกับแน่นมากครับครับ
แล้วก็เอาคาเบลของเราไปใส่นะครับ
คาเบล โอเค ตัวนี้ระดับนะครับ เราสามารถปรับ ต่ำสูงได้ตามความถนัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คาเบลตัวนี้เป็นของอะไรครับ
ซี เอ็ม ซีครับ
ซี เอ็ม ซี ครับตัวนี้ ครับผมโอเคเมื่อเดี๋ยวลองลองตีดูนะครับว่าขาจับตัวนี้มันมันแน่นไหมครับ ว่ามันล็อกอยู่ไหมหลังจากที่เราลองตีดูครับลองเทสดูดูครับ อืมผ่านไหมครับลูก
ผ่านแล้วครับ
ผ่านเลยนะครับ โอ้โห คือมีแบบ มัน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 แน่นมากเลยนะครับ ขาจับตัวนี้ครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่มัน มันการยึดของของเขานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ไม่สับไม่สั่นนะลูกนะมันไม่ไม่สะบัดเยอะครับ
ครับ
ถือว่า ถือว่าโอเคเลยครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับหยกบอกท่านผู้ชมหน่อยเดี๋ยว เผื่อเพื่อนๆที่อยากจะสั่งนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ
จากที่ไหนครับ
ลาซาด้าครับ
ลาซาด้านะครับจำร้านค้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
<laughs> จำจำร้านค้าไม่ได้ครับมันมีหลายร้านนะครับตอนที่เราเลือกที่ที่จะสั่งนะครับ มันมีหลายร้านมากเลยนะ การแพ็คสินค้าของเขาก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็การขนส่งด้วยครับ ไม่มี ชำรุดเสียหายตรงไหนเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาตัวนี้เราใช้เวลาสั่งกี่วันครับลูกประมาณ
สองวันครับ
สองวันนะสองวัน สองวันครับ โอเค ถือว่าผ่านเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดู
ครับ
<laughs> นี่ครับหยกบอกว่าขอซับสักหนึ่งล้านใช่ไหมลูก
ครับ
หนึ่งล้านใช่ไหมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะ
ประมาณขอสักหนึ่งพันก่อน
เรา <laughs> หนึ่งหนึ่งล้านเอาหนึ่งล้านโอ้โห เราจะได้แบบมีห้องเก็บเสียงนะครับ อันนี้ยังโล่งๆนะนี่มันเป็นห้อง ห้องตัดผมของของของพ่อด้วยนะครับ <laughs> คือเป็นห้องตัดผมด้วยครับ ห้องดนตรีด้วยโอเคก็เดี๋ยวเราลองหยกตีให้ ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามัน การจับของคาเบลตัวนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับผมโอเค เริ่มครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่ๆดูนะครับ ขอบคุณครับ